สวัสดีครับนี่คือรายการสืบสวนความจริง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเชื่อมโยงตรวจสอบและพิสูจน์ความจริง เพราะเราเชื่อว่าทุกปมปัญหานั้นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว สืบสวนความจริงสัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และเป็นที่จับตาของสังคมอยู่ในเวลานี้ เพราะอยู่ๆเงินในบัญชีของคุณผู้ชมบางคนหายออกไปจากบัญชีเรื่องนี้มีการตรวจสอบโดยแบงก์ชาติและทางตำรวจ คุณพันธิพาครับเรื่องนี้ทางด้านของตำรวจเองทางบ้านแบงก์ชาติเองก็มองว่ากรณีของเงินที่หายไปจากบัญชีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีประเด็นหรือมีแนวทางอยู่ไม่กี่แนวทางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าทางตำรวจเองขณะนี้ก็เร่งสืบสวนนะคะ กับขบวนการที่มีการดูดเงินออนไลน์ออกไปจากประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่จากการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่าประชาชนมีการซื้อของออนไลน์ มีการผูกแอด เฟซบุ๊ก ไว้ รวมไปถึงหลายๆอย่างการซื้อเกมไอเทม ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตกเป็นเหยื่อค่ะขณะเดียวกันนะคะ ตำรวจไซเบอร์ก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าขบวนการนี้เป็นขบวนการใหญ่ที่มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติร่วมมือกัน ไปติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
ช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเกิดความผิดปกติในการทำธุรกรรมทางการเงินของประชาชนจำนวนมากซึ่งเป็นธุรกรรมที่เกิดจากบัตรเดบิตและบัตรเครดิตจนเกิดความเสียหายขึ้นเป็นวงกว้างรวมแล้วนับหนึ่งร้อยล้านบาทเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่วยงานที่รับผิดชอบได้มีการออกแถลงการถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นลักษณะของขบวนการดูดเงินจากการถูกแฮ็กข้อมูลคำถามที่ตามมาเหตุการณ์ในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้งและทำไมยังเกิดขึ้นอีก อีกทั้งผู้เสียหายบางคนบัตรเครดิตไม่เคยใช้ในโลกออนไลน์แต่ทำไมเงินกลับถูกดูดออกไปโดยไม่รู้ตัว ตำรวจไซเบอร์อธิบายวิธีการที่คนร้ายได้ข้อมูลบัตรไปโดยเบื้องต้นสันนิษฐานได้หลากหลายรูปแบบทั้งผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์มีการนำบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตไปผูกไว้กับร้านค้าออนไลน์ต่างๆซึ่งเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ข้อมูลเกิดการรั่วไหลได้หรือการเจาะข้อมูลแล้วดึงเงินไปใช้ นอกจากนี้คนร้ายใช้วิธีการส่งลิงก์เว็บปลอมต่างๆ เมื่อผู้เสียหายคลิกลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไป โดยที่ไม่รู้ว่าลิงก์นั้นเป็นลิงก์ปลอมที่คนร้ายสวมรอยเป็นเว็บธนาคารบ้าง เว็บร้านค้าบ้าง โดยอ้างว่าต้องการปรับปรุงระบบรักษาความปลอดภัย หรือเสนอโปรโมชั่นใหม่ๆ ทำให้ข้อมูลเราตกไปอยู่ในมือของคนร้ายทันที อีกทั้งยังรวมไปถึงข้อมูลของบัตรเครดิตที่รั่วไหลในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะตัวบัตรที่จะมีข้อมูลหน้าบัตรและหลังบัตร รหัสสามตัวสำคัญที่ไม่มีการปิดบัง ทำให้มิจฉาชีพอาจจะมีการถ่ายรูปแล้วนำข้อมูลไปขาย และวิธีการสุดท้ายเกิดได้จากร้านค้าแห่งหนึ่ง รับจ่ายข้อมูลในระบบ และมีพนักงานเอาข้อมูลตรงนี้ไปขายในตลาดมืดบนโลกออนไลน์
แล้วไอ้เงินที่ออกเท่าๆกันอย่างสามสิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดอันนี้คือเขามันมาเป็น pattern เลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่เวลาที่เขาไปซื้อบริการเนี่ยบริการมันจะมีราคาคงที่ แล้วเขาก็ซื้อบริการตัวนี้จำนวนหลายรายการ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นรูปแบบว่าราคาเท่าเท่ากันโดยตลอด ก็เหมือนกับเขาใช้ service ตัวนี้ได้ สามารถรูดเงินตรงนี้ได้ บางคนก็ไปซื้อสติ๊กเกอร์อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสติ๊กเกอร์พวกนี้มันก็จะราคาประมาณนี้ อาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยนะครับ อย่างเงี้ย พอเขารู้ว่าซื้อ service ตัวนี้ได้ปุ๊บเขาก็จะซื้อเยอะๆ เพื่อที่จะดึงมูลค่าเงินออกมา ไอ้พวกนี้นะฮะจะเป็นตัวที่อาจจะใช้ service แล้วก็ใช้แล้วก็หมดไป บางตัวก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินให้ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เมื่อรู้ถึงวิธีการที่คนร้ายได้ข้อมูลบัตรไปแล้ว สิ่งที่คนร้ายจะดำเนินการต่อไปก็คือ คนร้ายจะเอาข้อมูลไปใช้ในช่องทางไหนบ้าง ทั้งการนำบัตรเครดิตและบัตรเดบิตไปผูกไว้กับ Facebook และมีการทำตัวโฆษณา หรือที่เรียกกันว่าแอด Facebook โดยคนร้ายจะเชิญให้เข้าไปเป็นแอดมินร่วม เป็นจุดที่ทำให้มีการดูดเงินออกไป ใช้กับการโฆษณาของคนร้ายโดยอัตโนมัติ กับอีกส่วนก็คือเอาข้อมูลบัตรไปทำธุรกรรมออนไลน์ ประเภทซื้อเกมไอเทม ซึ่งวิธีการนี้เป็นลักษณะที่คนร้ายไม่อยากนำเงินตัวเองไปเสียเงินกับการเล่นเกม ก็ไปซื้อตัวข้อมูลบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตในตลาดมืดที่มีการขายกันในราคาถูก และใช้ข้อมูลส่วนนี้ไปรูดบัตรแทน
ก็ไม่สูงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ไม่รู้ว่าบัตรนั้นใช้ได้หรือไม่ได้ เขาได้ข้อมูลมาวงเงินหรือมูลค่าเงินที่อยู่ในบัตรเขาก็ไม่รู้มีเท่าไหร่ อาจจะเช่น หนึ่งร้อย ใบนะฮะ หนึ่งร้อย ใบ บัตร หนึ่งร้อย ใบเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเสี่ยงดูเองว่าจะเอาสามารถไปดูดเงินจากคนพวกนี้ได้มากน้อยเท่าไหร่ บริการพวกนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการซื้อขายสินค้าที่ต้องเอาของมาส่ง มันเป็นเรื่องของการซื้อบริการมันก็มีหลายแบบ หนึ่งก็คือเรื่องของ advertising เรื่องของโฆษณา อันที่สองก็คือเรื่องของการเอาไปซื้อไอเทมเกม อันที่สามก็เป็นเรื่องของ service ทั่วไป เช่นอาจจะไปซื้อบริการจัดทำเว็บไซต์ แล้วเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์เถื่อน เว็บไซต์ที่ผิดกฎหมาย อะไรอย่างนี้เป็นต้น
การสืบสวนของตำรวจไซเบอร์เริ่มขึ้นทันทีเมื่อมีข้อมูลทั้งหมดเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดความยากง่ายของคดีเหล่านี้อยู่แค่เพียงความร่วมมือของร้านค้าในต่างประเทศเท่านั้น
การสืบสวนเนี่ยค่ะมันยากง่ายแค่ไหนอะคะ
ความยากคือความร่วมความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างเดียวเลยนะครับ ในเรื่องของทางเทคนิคแล้วเนี่ยจริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ดูอาจจะมีสเกลที่ค่อนข้างเยอะแต่ก็คือเป็นจำนวนมากเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดเอาง่ายๆว่าธนาคารเนี่ยถ้าสามารถที่จะไปขอข้อมูลจากร้านค้าที่มีการรูดบัตรได้แล้วร้านค้านั้นให้ข้อมูลเราสามารถเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาต่อจิ๊กซอว์แล้วก็สืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดได้แต่ถ้าร้านค้าต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้รับความเสียหายเขาไม่สนใจเขาไม่ให้ข้อมูลจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันมีการเอาไปใช้ในหลายจุดบางร้านอาจจะไม่ให้ความร่วมมือแต่ผมเชื่อว่าต้องมีบางร้านเขายินดีให้ความร่วมมือก็จะทำให้เราได้เบาะแสในการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดได้
หากย้อนไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาการแฮ็กข้อมูลในบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่เป็นรายย่อยขณะที่ในปัจจุบันต้องยอมรับว่ารูปแบบอาจไม่ได้แตกต่างกว่าเดิมแต่ความเสียหายเกิดขึ้นเป็นวงกว้างเนื่องจากการซื้อของออนไลน์และการซื้อบริการ service ทั่วไปเกิดความนิยมมากขึ้นจึงเป็นช่องโหว่ให้คนร้ายกระทำความผิดโดยเชื่อว่าคนร้ายทำกันเป็นขบวนการใหญ่มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติร่วมมือกันโดยมีการตัดตอนกันเป็นช่วงหรือบัญชีม้าแต่คนร้ายตัวจริงอยู่ต่างประเทศและบางกลุ่มมีการแปลงสกุลเงินเป็นดิจิทัลถือเป็นความซับซ้อนอาชญากรรมไซเบอร์ในปัจจุบัน
รูปแบบมันน่าจะเป็นลักษณะของการที่มีการรวบรวมข้อมูลให้ได้ระดับหนึ่ง แล้วเอาไปขาย พอเอาไปขายเนี่ยมันก็จะมีคนเอาตรงนี้ ที่ซื้อแล้วก็เอาไปใช้ในโลกออนไลน์ มันก็เลยทำให้เกิดการแพร่ระบาดและเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง นะฮะนี่คือรูปแบบของการกระทำความผิดที่ ต่างพึ่งพากันเราจะต้องพยายามระบุให้ได้ครับว่า คนที่เอาข้อมูลออกไปขายเนี่ย ถ้าอยู่ในเมืองไทยเป็นใคร หรือคนที่ไปแฮ็กระบบแล้วเอาข้อมูลจากระบบนั้นไปขายเป็นใครส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าจะมีเป็นขบวนการใหญ่ด้วยจะเป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างในประเทศกับต่างประเทศ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่อมส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสถาบันการเงินโดยเฉพาะด้านความเชื่อมั่นของประชาชนทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยได้มีการยกระดับมาตรการเร่งด่วนโดยกำชับให้ธนาคารตรวจสอบธุรกรรมที่เกิดขึ้นในวงเงินจำนวนต่ำๆและความถี่ในการตรวจสอบธุรกรรมและแจ้งเตือนข้อความเมื่อทำธุรกรรมตั้งแต่บาทแรกผ่านโมบายแอปพลิเคชันหรืออีเมลรวมถึงประสานความร่วมมือกับเครือข่ายบัตรเช่น Visa และ Mastercard ในการตรวจสอบร้านค้าในต่างประเทศเพื่อให้มีการใช้รหัสยืนยันในการทำธุรกรรมหรือ โอ ที พี รวมถึงกำชับให้ธนาคารคืนเงินให้กับลูกค้าที่ได้รับความเสียหายภายใน ห้า วัน ในส่วนของบัตรเดบิต กรณีลูกค้าที่พบความผิดปกติของธุรกรรมที่ตัวเองไม่ได้ทำ สามารถแจ้งผ่าน คอลเซ็นเตอร์ โดยธนาคารจะเร่งดำเนินการคืนเงินให้กับลูกค้าภายใน ห้า วัน รวมถึงเปิดบัตรใหม่ให้กับลูกค้า โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเปิดบัตร
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยทางธนาคารเนี่ยอาจจะต้องปรับกลยุทธ์ไอ้ตัวบัตรที่มีเลขสามตัวด้านหลังเนี่ยถ้าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ผมคิดว่าเราสามารถใช้รูปแบบของการที่ก่อนที่เราจะส่งมอบบัตรให้ลูกค้าเราควรจะเอาสติ๊กเกอร์ที่ถ้าเกิดเราดึงออกมันจะฉีกขาดทันทีไม่สามารถติดกลับไปเหมือนเดิมได้เนี่ยนะครับ ติดเอาไว้ตรงรหัสสามตัวแล้วรหัสสามตัวตรงนี้เนี่ยเอาไปใส่ไว้ในซองปิดผนึก ควบคู่กับรหัสที่ให้ลูกค้าไปรูปแบบตรงนี้นะครับก็ได้มีการพูดคุยกันข้างๆกันฮะกับทางบางธนาคารเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการปรับปรุงเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ one time password เราอาจจะต้องมีการปรับกรอบนะฮะแทนที่จะมีแค่มูลค่ารายการเดียวเนี่ยเราอาจจะต้องเอามูลค่าน้อยๆมารวมกันแล้วเป็นมูลค่ารวมนะครับอย่างเช่นถ้าเกินสามร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยภายในหนึ่งวันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทำกี่รายการก็ตามคนที่ถือบัตรตรงนั้นเนี่ยจะต้องมี one time password เข้ามากำกับดูแลแล้วมันก็จะทำให้ในภาพรวมเนี่ยนะครับการที่จะโดนโกงหรือทำอะไรพวกนี้มันจะมีปัญหาน้อยลงซึ่งตรงนี้อาจจะใช้จำนวนครั้งก็ได้หรือถ้ามีจำนวนครั้งเกินห้าครั้ง one time password จะออกมาทำงานละทุกครั้งต่อไปหลังจากนั้นการแก้ปัญหาของทางธนาคารนะครับผมเชื่อว่าจะสามารถที่จะลดปัญหาตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนให้ตำรวจรวมไปถึงทางธนาคารต่างๆจะต้องออกมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้ผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อของขบวนการดูดเงินออนไลน์เหล่านี้ค่ะคุณสุทธิลักษณ์
ครับในขณะเดียวกันนะครับธนาคารต่างๆก็ต้องแสดงความรับผิดชอบเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าคนที่ถือบัตรเดบิตของธนาคารกรณีที่มีการดูดเงินออกจากบัญชีแบบนี้ธนาคารจะรับผิดชอบโดยที่ลูกค้านั้นไม่ต้องไปรับผิดชอบและรายการที่มีการใช้จ่ายเงินต่างๆเนี่ยธนาคารก็จะต้องยกเลิกรายการใช้จ่ายนั้นไปเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเรื่องของเหยื่อผู้เสียหายซึ่งจะมาเล่าประสบการณ์ว่าทำไมเขาถึงโดนดูดเงินออกจากบัญชีครับ